อย่าให้คนอื่นรู้ว่าคุณฉลาดกว่าพวกเขา การอ่อนน้อมถ่อมตนในการใช้ชีวิตจะทำให้ชีวิตคุณสวยงามและสงบสุขค่ะ คุณจะต้องเรียนรู้วิธีที่จะปกป้องตัวเองเวลาที่คุณแสดงความสามารถของตัวเองเร็วเกินไป มันอาจจะทำให้คุณต้องพ่ายแพ้ ถ้าคนอื่นรู้ว่าที่แท้จริงแล้วคุณฉลาดกว่าที่คุณแสดงออกมา พวกเขายิ่งจะให้ความเคารพกับคุณมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบที่จะโอ้อวดตัวเอง วิลเลียม เฮนรี่ แฮร์ริสันประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่เก้าในสมัยเขาเป็นเด็กค่ะ เขาจะเป็นคนแบบเงียบๆ ทุกคนอ่ะจะคิดว่าเขาอ่ะเป็นคนโง่ มีอยู่ครั้งครั้งหนึ่งค่ะ พวกเด็กๆคนอื่นอ่ะชอบโยนเหรียญห้าเซนกับเหรียญสิบเซนไปที่หน้าเขา ให้เขาหยิบขึ้นมา วิลเลียมก็มักจะหยิบแต่เหรียญห้าเซนขึ้นมา แล้วทุกคนก็ต่างหัวเราะเยาะแล้วคิดว่าเขาอ่ะเป็นคนโง่ ทุกๆวันเขาก็จะมาโยนเหรียญใส่วิลเลียมแบบนี้ แล้วก็หัวเราะเยาะวิลเลียม แล้วมีอยู่วันหนึ่งค่ะ มีคนมาถามเขาว่า นี่คุณโง่จริงๆหรอ คุณไม่รู้หรอว่าเหรียญสิบเซนมันมีค่ามากกว่าเหรียญห้าเซน วิลเลียมตอบอย่างช้าๆว่า แน่นอนผมรู้ แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่เลือกหยิบเหรียญห้าเซน พวกเขาก็จะไม่มาโยนเหรียญให้ผมเก็บอีกนะสิ เห็นไหมคะทุกคน คนที่ฉลาดจริงๆอ่ะจะไม่แสดงความฉลาดง่ายๆ พวกเขาจะแกล้งทำเหมือนว่าพวกเขาโง่ ทำให้คนอื่นไม่สนใจ และคนอื่นจะได้ไม่ต้องรู้สึกกดดัน แล้วก็จะนำผลประโยชน์มาให้กับเขาได้อย่างง่ายๆ จงปล่อยคนอื่นให้อวดเก่งต่อไป แต่คุณถ่อมตัวอยู่เสมอ คนอื่นพูดมากก็ปล่อยให้เขาพูดไป แต่คุณต้องระมัดระวังในสิ่งที่คุณพูด ปล่อยให้คนอื่นเขาพูดตรงๆ แต่คุณต้องรู้จักวิธีพูดที่ให้ความยืดหยุ่น ปล่อยให้คนอื่นเขาอวดเก่งต่อไป แต่คุณต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ปล่อยให้คนอื่นเขาภูมิใจในตัวเอง แต่คุณต้องอย่าโอ้อวดตัวเองต่อหน้าคนอื่น ปล่อยให้คนอื่นเขาทำตัวสูงเสียดฟ้า แต่คุณต้องทำตัวติดดินเพื่อใกล้ชิดกับผู้อื่น จงแสดงให้คนอื่นเห็นว่าพวกเขาคือผู้ชนะ แล้วคุณจะได้รับประโยชน์จากพวกเขามากยิ่งขึ้น ขอบคุณหนังสือเรื่องศิลปะแห่งการถ่อมตนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ